พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดี วันนี้เรานำเรื่องของหลังคาเหมือนช่วงนี้นะพอพูดถึงเรื่องนี้
หลังคามาเต็ม
มาเต็ม เอามาฝากแล้วกันเพราะว่า ไปตามท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วก็พบ รูปลักษณ์ของอาคารที่มีหลังคาประเภทอย่างนี้ทีนี้ต้องบอกก่อนนะลุง บางทีอ่ะ มันไม่ใช่บ้านพักอาศัยของเราแต่ว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่เรา
ครับ
มองไปเห็นอาจจะเป็นนกหงแดงคืออยู่ด้านหน้าหรืออาจจะเป็นเต่าดำคืออยู่ด้านหลังหรือมันอาจจะอยู่ทางฝั่งซ้ายที่เรียกว่าฝั่งมังกรใช่ป่ะหรือถ้ามันเป็นฝั่งขวาของบ้านเราที่มันเป็นฝั่งเสือ
อ่า ครับ
มันจะส่งผลกระทบในทางฮวงจุ้ยยังไงอายะอย่างภาพแรกค่ะลุง เนี่ยอันนี้เราไปเจอมา
ต่างจังหวัด
ให้ต่างจังหวัดแต่ว่าให้เห็นอาคาร ได้ไม่ชัดมากเพราะว่า มันเป็นอาคารของคนอื่นเขาแต่ว่า
อาคารรวม
อาคาร แต่ปรากฏว่าตึกเนี้ยมันเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสลูปเหรอไม่ใช่จะเรียกว่าอะไร top ของหลังคาเป็นทรงนี้ค่ะ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเลยว่า เหมือนหลังคาจักรพรรดิอะใช่ป่ะ
ครับ
หมวกจักรพรรดิ
ยังไงคะลุง
หลังคาหมวกจักรพรรดิอย่างที่เราเคยเกริ่นมาก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วว่า ลักษณะที่ว่าเหมือนกับมันจะเชิดหน้าขึ้น แล้วถามว่าสำคัญคือหน้ามันเชิดขึ้นแต่คราวนี้ถามว่า ปลายหลังคาเองมันก็ไม่ได้แบบว่าเทราดลงไปทีเดียวนึกออกไหม มันจะเหมือนกับว่า
มันก็ยังหงาย
มันจะงอนแบบตวัดขึ้นมาเล็กน้อย
ทำยากไหม
มันจะงอนตวัดขึ้นมาเล็กน้อย
ลุงทำมือแนวนอนอย่างนี้แนวข้างหน้าข้างหน้า
เออ
นี่ อย่างนี้ อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามองด้านข้างมันจะเห็นเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช้งอนอย่างนี้อ่า
ค่ะ เอาคุณแดงทำอยู่บนนี้เลยเลยก่อนนี่เหมือนจักรพรรดิ โอเค
คือจริงๆถ้าเกิดใครดู ซีรีส์จีนบ่อยๆจะเห็นไง
เออ
ว่าเวลาฮ่องเต้สวมหมวก
อันนี้โคตรเหมือนเลยเหมือน
แล้วจะมีแบบเป็น ไงนะไข่มุกใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยเหมือนไข่มุกเลยอ่ะ
ห้ อยลงมาอยู่ข้างหน้านึกออกไหม
เออ
อ่าฮะ
จะมีไข่มุกห้อยลงมาอยู่ข้างหน้านั่นแหละลักษณะหมวกที่ฮ่องเต้สวมก็เป็นอย่างนั้น
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าที่เราเคยถามท่านอาจารย์ว่าทำไมฮ่องเต้ต้องใส่หมวกสูงขนาดนั้น อาจารย์ตอบว่าไง สมัยก่อนฮ่องเต้เตี้ย
จริงเหรอ อืม
เพราะว่าก็เลยต้องทำให้ดูเหมือนกับสูงสง่าจริงๆแล้วเนี่ย ประเภทโง่เฮงหนึ่งอันนี้ต้องเอามาแบ่งนิดนึงท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงโง่เฮงอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มจำพวกโง่เฮงเขาเรียกว่าห้าสั้น
ครับ
ห้าสั้นที่สามารถประสบความสำเร็จหรือมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเป็นคนที่ ติดอันดับ หนึ่งของ โลกได้เนี่ยก็จะไม่ใช่คนสูงอ่ะ
อืม
มันก็จะมีคุณลักษณะแบบนั้นไป แต่ไม่ได้เหมือนแบบอย่างถินซีนี่ก็จะตัวใหญ่
จะโดดเด่น
มี ก็จะเป็นอีกโงเ่เฮงหนึ่งทีเนี้ยประมาณนี้เขาก็เลยเหมือนอันนี้พูดเล่นพูดจริงไม่รู้ก็อย่างที่บอกว่าก็เลยจะทำให้จักรพรรดิดูสูงสง่า เลยทำหมวกทรงสูง
อืม
ลุงมาต่อค่ะ
ก็คือลักษณะที่อาคารบ้านเรือนใดเนี่ยที่มีหลังคาทรงนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็เรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่มันจะเรียกว่าเหนือกว่าคนทั่วไป จะทำให้อาคารบ้านหลังนั้นเนี่ย มีฮวงจุ้ยที่ดูสูงกว่าคนทั่วไป
อืม
นะฮะ
นี่ไงพอ
อย่างนี้คนก็อยากคนก็ชอบเลย
คนปกติที่บารมีไม่ถึงจะอยู่ไม่ได้
อ่าโอเค
แต่นี่คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็จะไม่ได้ดีไงเพราะว่า บารมีไม่ถึงแต่มาอยู่ใกล้เกินไป
ถ้าเดี๋ยวลูกศิษย์ฟังจะรู้ได้ไงว่าตัวเองบารมีถึงไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่าทำเลยดีกว่าเนาะ
ก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าคุณไปอยู่ในละแวกนั้นเหมือนกับคุณจะถูกเขาทอนไง เพราะโดยรูปลักษณ์ของตัวอาคารเนี่ย
อืม
มันกินพลังเข้าไปเหมือนกับที่ท่านอาจารย์เคยเปรยว่า บ้านฝั่งตรงข้ามกันถ้าบ้านฝั่งตรงข้ามใหญ่กว่าดีกว่า
อืม
บ้านเรา
ค่ะ
เขาก็จะเอาพลังเราไปกินไงเป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม ค่ะแต่ก็ไม่ใช่คุณว่าคุณจะยกตัวขึ้นมาเอง
อืม
ไม่ใช่
ว่าให้เป็นถ้างั้นฉันอยากเป็นคนมีบารมีสูงเลยทำหลังคาแบบนี้นี่เรามีตัวอย่างบ้านนี้ด้วย
ใช่ คือลักษณะของเขาเรียกว่า โดยเขาเรียกว่าโดยชัยภูมิหรือตัวลักษณะของตัวอาคารเนี่ยมันโดดเด่นกว่าบ้านของเราเนี่ย
อืม
นึกออกไหมมันโดดเด่นมันมีคุณลักษณะที่โดดเด่นกว่ามันก็เลยกินพลังไปมากกว่าบ้านเรา
อันนี้เป็นบ้านข้างทางลุงที่เราไปเจอมาอีกเดี๋ยวนี้พอเราเห็นหลังคาเราเป็นไงอ้อถอยถอยถอย
ครับ
น้อย
ถอย
ต้องถ่ายให้ลูกศิษย์ดู
ถ่ายมาให้ลูกศิษย์ดูลุงช่วย
อธิบาย
วิเคราะห์บ้านนี้หน่อยนะเอาเท่าที่เห็นเลยที่วันนั้นเราถอยไปเนี่ยอ่ะหลังคาเนี่ยมันมีเหมือนจะ สองชั้น
เป็นหลังคาสองชั้น
มันก็เข้าข่ายหลังคาจักรพรรดิ
มันแยกซ้ายขวา
สารพัดเหมือนกัน
อืม
แล้วบ้านนี้ทาสีฟ้าด้วยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะให้ดูเนี่ย
ครับ ก็คือหมายความว่าพอตอนนี้เหมือนกับว่าพอเราเจอลักษณะของบ้านที่สร้างหลังคาแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งมั้ง เพราะว่าพอช่วงแรกๆจะไม่ค่อยเห็นแต่พอมันเจอก็เจอแบบใกล้ๆกันไล่เลี่ยกัน
พอเราเจอก็เจอ อืม
ในย่านที่แบบอยู่แบบละแวกใกล้ๆกันอย่างเงี้ยก็จะเจอเรื่อยก็แสดงว่าคงเป็นช่างนั่นแหละ
อืม
ในละแวกนั้น
คงเห็นว่าสวยดีใช่ไหม
ที่เห็นว่ามีอย่างนี้บ้างก็ทำขึ้นมา
ทำให้เรามั่ง
ทำเลียนแบบกันขึ้นมา
ถ้างั้นมันก็เป็น
ให้เห็นความแตกต่างกันไป
ความเสียหายนะเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องของที่เมื่อกี้ลุงอธิบายใช่ไหม
ครับ
อยู่ไปเขาก็ เราก็ไม่รู้เลยเนาะแต่ว่า
มันคือเราไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้อย่างแน่ชัดไง
ถ้าเกิดใครมีบ้านหลังคาอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้ ใช่เพียงแต่ว่าโดยผลทางฮวงจุ้ยที่มีการบันทึกมาตลอดหลายพันปีเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
บอกว่า สังเกตว่าถ้าเกิด บ้านประชาชนเนี่ย จะไม่สามารถอยู่ใกล้พระราชวังได้
อืม
นึกออกไหมเขาต้องสร้างกำแพงเนี่ยล้อมไว้
ค่ะ
ไกลเนี่ย
ไม่ให้ประชาชนได้มองเห็นเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ให้เกิดภาวะเช่นนั้น
อืม อืม
เพราะว่าเวลามียิ่งเรารู้ว่าเป็นพระราชวังของฮ่องเต้เนี่ยคือยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะนั้นก็ต้องเอาแบบถอยออกไปห่างจากกำแพงเมืองมากๆเป็นเช่นนั้น
อืม เพราะฉะนั้นรายการวันนี้นะใครมาชมแล้วลองไปลองสังเกตดูว่ามีหลังคาจักรพรรดิเมื่อกี้อย่างที่เราพูดถึงไหมแล้ว
เออ
เม้นมาให้หน่อยว่าเอ้ยมันมีผลยังไง
เออ ใช่สำหรับบ้านสมมติบ้านคุณนะอยู่
บ้านคนอยู่
หรือ
ใกล้ๆ
ใกล้
บ้านเพื่อนก็ได้อะ
อยู่แค่นั้นเออ
บ้านที่คุณรู้จักอะ
ลองสอบถามหรือลองคอมเมนต์มาดูว่าเฮ้ยผล
เออ
ๆค่อย
กระทบเป็นยังไง
ใช่
ๆหาข้อมูล
เป็นจริงไหม
หาข้อมูล
ดูหาข้อมูลดู
เอามาคุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยซิว่ามันมีผลอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้จริงๆไหม
ครับ
อืม
หลังคาประเภทต่อมา
โอ้โห
โหวันเดียวท่านอาจารย์ก็ให้ความรู้มาแล้วก็มาสอนต่อนะมาบอกต่อ
ใช่ อันนี้น่าจะเห็นบ่อย
ส่วนใหญ่เป็นหลังคาเขาเรียกเป็นหลังคา
โรงงานป่ะ
อาคารโรงงาน ซึ่งจะมีลักษณะว่าเป็นหลังคา ครอบแบบยาวมาก แต่คราวนี้ปรากฏว่าหลังคาสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาสร้างกันพวกโรงงานเนี่ยมันเป็นหลังคาทรงโค้ง
อือฮึ
นึกออกไหม
ค่ะ
พอเป็นทรงโค้งปุ๊บ โดยทั่วไปเนี่ยในสายตาคนทำฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเลยบอกว่าหลังคานั่นเป็นหลังคาโลงศพ
อืม
เหตุผลเพราะว่ามันเป็นโลง แบบสไตล์จีน นะส
คุณแจงหาลงสไตล์จีนให้ดู
ไตล์จีนคือฝาโลงเนี่ยมันจะไม่ราบเรียบเหมือนคนไทยมันจะโค้งๆ
อ๋อมันโค้งๆเขาเรียกลงจำปี จำปา ขอโทษค่ะ เออโลงจำปาเอ้ยเหมือน
นี่โค้งๆนี้
ของคนไทยมันจะแบบเรียบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนะ
เออ
หน้าตัดเลยไง
นี่โค้งๆเลย
อืมเออเหมือนว่ะคุณแจง
นะ
เออ
<laughs>
แต่คนนี้ของคนจีนนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะเช่นนั้น
อืม
อ่ะดูไหมอ่ะ
ดู อ่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือพอเรามองไปเนี่ยเราเหมือนกับว่า คือถ้ามันอยู่ในย่านเดียวกันของเขาเรียกว่าย่านของอุตสาหกรรมโรงงานทั้งหมดอ่ะมีหลังคาเงี้ยไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อมันเป็นย่าน
เพราะ
มันเป็น
เพราะว่าตัว
ว่า
ย่าน
คุณไม่ได้พัก
เรา ไม่ได้พักอยู่ในนั้น
ไม่มีบ้าน
อ่าฮะ
โอเคโอเค
พักอยู่แต่ถ้าเกิดบ้านพักคุณตั้งอยู่ในละแวกนั้น
ค่ะ
แล้วบ้านคุณเนี่ยเล็กกว่าเขาแล้วคุณยังไปมองเห็นโลงศพที่ใหญ่กว่า
อืม
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่หนึ่งโรงมันมีแบบเยอะๆๆๆกระจายตัวออกไปเนี่ยก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ท่ามกลางภาวะหยินอัปมงคล
อืม ค่ะ
มันก็ยิ่งแบบทำให้เราตกต่ำเสื่อมถอยได้รวดเร็วมากขึ้น
อันนี้เนี่ยมันอาการคล้ายๆกับหลังคาหมวกจีน ไอ้หมวกจีนอันนั้นคือไว้ทุกข์
อืม
ครับ
อันนั้นไว้ทุกข์คือมีคนตายแล้วเราไว้ทุกข์
ความตายนั่นความตาย
แต่อันนี้คือ ลงไปอยู่ในโรงเลย
นั่นเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
ครับ
ก็ไม่แตกต่างเป็นหลังคาหยิน
<laughs>
ครับ
ใช่เป็นหลังคาหยิน
เหมือนกันอยู่ดี
ใช่
อ่ะเจออีกค่ะปิดท้ายด้วยหลังคาทรงนี้อันนี้ต้องบอกว่าทุกคนต้องฮือเพราะว่ามันมีให้เห็น ทั่วไป ในเมืองหลวงด้วยอ่ะ
อืม
อันนี้ต้องบอกอ่ะลุง
อันนี้
ดูก่อนเดี๋ยวลืมอ๋อโอเค
เออ
คือหลังคาเนี่ย ทรงเนี่ยมันเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นพีระมิดแหละเพราะว่าโดยปกติถ้าเป็นรูปลักษณะนี้เนี่ยไปสร้างบนยอดตึกเนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบสี่ด้าน
อืม
ก็เป็นทรงพีระมิดพอทรงพีระมิดเนี่ยก็เป็นรูปของธาตุไฟ แต่คราวนี้ในภาพจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอต่ำลงมาจาก ยอดตึกนี่นิดหนึ่งมันจะมีหลังคาอีกชิ้นหนึ่ง
อ่า
ที่มันเป็นเหมือนเป็นลายคลื่นน้ำ
ใช่ค่ะเนี่ย
มันเป็นลายคลื่นน้ำอยู่
ประจวบเหมาะเลยนะ
พอดีจังหวะไปโดนพอดีจังหวะไปโดนตรงที่ว่าท่านอาจารย์เห็นพอดีท่านถ่ายไว้ นึกออกไหมคือคนอื่นอาจจะไม่สังเกตไง
เห็น
เออ
แต่พอดีท่านมองวิวของท่านไปเรื่อยนะฮะแล้วท่านก็มองเห็นแล้วท่านก็เลยถ่ายเก็บไว้เป็นกรณีศึกษาให้กับพวกเรา
อืม
ก็ปรากฏว่าไปเจอเป็นลักษณะเหมือนว่า หลังคาตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเป็นภาวะน้ำปะทะไฟ
อืม
เพราะว่าตัวพีระมิดเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นเหมือนธาตุไฟ
เป็นไฟ
แล้วก็ส่วนหลังคาส่วนหนึ่งที่เป็นรูป
หลังคาด้านหน้าเป็นน้ำ
เป็นคลื่นน้ำก็เป็นน้ำไปอันนี้ชัดเจนในเรื่องของรูปลักษณ์ของหลังคาอาคาร
อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นลักษณะน้ำปะทะไฟก็แน่นอนแหละ ว่า อาคารเนี่ย สองอาคารเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอน
อืม
อันนี้เราต้องดูให้ดีๆเพราะฉะนั้นเวลาอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่าบางทีเราจะไปสร้างบ้าน นะขึ้นมาเนี่ย เรามันจะไปสร้างอะไรที่มันก็เรียกว่า แปลกแตกต่างจาก บ้านทั่วไปอ่ะมันลำบาก
อืม
นึกออกไหมคุณอยากบอกว่าฉันต้องการมีโดมต้องการมีหลังคาเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันแตกต่างชาวบ้านเนี่ยมันจะมีผล นะฮะอันนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เนี่ย เขาสร้างบ้านโดยโทนสีอะไรแล้วก็หลังคาเป็นแบบลักษณะแบบไหนแล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันไป แต่เราสามารถทำมันถูกฮวงจุ้ยได้
อืม
โดยเป็นหลังคาจั่ว
ค่ะ
ธรรมดานี่แหละอันเนี้ยยังไงก็ถูกฮวงจุ้ยแน่นอนเราไม่ค่อยมีผลกระทบเสียหายได้เพราะหลังคาจั่วนี่หมายความว่ามันเกิดภาวะสมดุลซ้ายขวาไงนึกออกไหม เกิดภาวะสมดุลซ้ายขวา มันก็ทำให้เราเกิดความเป็นมงคลได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลในเรื่องของ
อืม
ว่าอ้าวถ้าเกิดสภาพแวดล้อมฉันไปเจอตึกสูงๆแล้วฉันจะทำยังไงโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่เรามักจะไม่สร้างไปอยู่ในท่ามกลางตึกสูง
อืม
โดยเฉพาะตึกที่สูงๆแบบอย่างในเมืองกรุงเทพเนี่ย มีอาคารคอนโดสูงที่ตั้ง20 30 40ชั้นขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราไปสร้างบ้านอยู่ส่วนใหญ่ท่านอาจารย์บอกว่าอันตราย เพราะหนึ่งมีทั้งเพราะว่าภูเขาข่มด้วยมีเกิดภาวะช่องลมพิฆาตด้วย
ครับ
นะฮะอันเนี้ยอันตรายมากท่านอาจารย์จึงไม่ค่อยได้ให้อยู่ มันก็เหมือนเราเคยมีเคสหนึ่งที่แถวถนนสาทรซอยเซนหลุย ที่มีบ้านเดิมอยู่หลังหนึ่งแล้วอยู่ คอนโดหลังคอนโด
อืม
แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่ให้อยู่
ทีนี้เนี่ยกรณีเนี้ย เราไม่สร้างหลังคาแบบนี้
แต่เราเห็น
แล้วอยู่วันดีคืนดีไงก็มาขึ้นสร้างให้เราเห็นไงไม่
อ้าว
ใช่
ว่าจะอยู่อย่างที่บอกอ่ะ
ใช่
จะหน้าจะหลังจะข้างซ้ายข้างขวา
เจอ
มันส่งผลน่ะ
ส่งผลเนี่ย
เอาแก้ไขยังไงล่ะทีนี้ก็อยู่มาแล้วอ่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจในวิชาฮวงจุ้ยเราเจออย่างนี้เนี่ย สิ่งแรกที่อาจารย์มักจะเตือนเราเสมอว่าต้องย้าย เพราะเราสู้ภาวะความสูงและขนาดของตัวอาคาร
มัน มันใหญ่มาก
เจ็บปวดเนาะอยู่ดีๆ
ที่ มันสูงกว่าบ้านเราไม่ได้
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ไปสิ่งแรกที่เจอนั่นคือความเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
และภาวะการเงินที่ถดถอย แต่ถ้าเกิดในเบื้องต้นยังทำอะไรไม่ได้ท่านอาจารย์บอกว่ามันก็ต้องสู้โดยการหาวิธีการที่ต้องเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจให้อีกทีว่าดูทิศทางไหน
โอเค
ครับ
เนี่ย
ครับ
ที่ได้บอกว่าชัยภูมิที่เปลี่ยนไปอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณทำฮวงจุ้ยดีอยู่ในฮวงจุ้ยสภาพแวดล้อมตอนแรกคือมันดีแล้วพอมันเปลี่ยนไปปุ๊บอ่ะมันก็ต้อง
ใช่ ใช่ ใช่
ตาม
ต้องตามให้ทัน
ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของขลัง
ครับ
ของอาจารย์หม่าหรือเคล็ดฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าวันนี้บ้างค่ะ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาเป็นเคล็ดที่เราสามารถตั้งได้
โอเค
ภายในบ้านทุกทิศทางก็เรียกว่า
อ๋อ
ห้าเทพเจ้าไฉเหวย
เคล็ดคลาสสิก
เคล็ดนี้เป็นเคล็ดที่ท่านอาจารย์ท่านได้กล่าวว่าเป็นเคล็ดที่ มหาเศรษฐีจีน ในโบราณนะ
ครับ
คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ ตั้งแล้วปรากฏว่ารวยมากรวยแบบรวยจนแบบมีเงินมากมาย
อืม
จนสามารถ ให้ฮ่องเต้ นำไปบำรุงประเทศได้ นะฮะอันนี้คือคำว่าห้าเทพเจ้าไฉเหวยคือ มันจะมีแผ่น ติดเหรียญจีน5จักรพรรดิอยู่
อืม
และในเหรียญจีน5จักรพรรดิเนี่ยก็มีวงกลม5ธาตุ5สีอยู่
อ่า
รองรับไว้
วนตามเข็มนาฬิกาเลย
แล้วเสร็จแล้วก็มีน้ำเต้าหนึ่งลูกวางตรงกลาง
ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันอยู่คือน้ำเต้าเนี่ยเป็นที่เก็บทรัพย์ ใช่ไหมเป็นที่เก็บทรัพย์อย่างดี นะเพราะฉะนั้นในเคล็ดนี้คุณสามารถไปวางไว้ทุกตำแหน่งภายในบ้าน8ทิศกึ่งกลาง ถ้าคุณจะเพิ่มข้างเตียงนอนบนโต๊ะทำงานนี่ได้หมดนะจะช่วยดึงในเรื่องดูดทรัพย์เข้ามาสู่ท่านได้
อืม ค่ะ
เรามีเคล็ดเพิ่มนิดนึงว่าสำหรับเคล็ดห้าเทพเจ้าไฉเหวยเนี่ยถ้าจะให้ดีสุดก็คือเราก็เพิ่ม เม็ดไข่มุกลงไป10 เม็ด ในน้ำเต้าใช่ในน้ำเต้าเลยใช่และที่สำคัญคือ
มุกแท้นะ ถ้าคุณมี
เคล็ดน้ำเต้านี้เราต้องเปิดฝาไว้อย่าไปปิดเพราะเราต้องการเอาทรัพย์เข้ามาเก็บนึกออกไหมถ้าคุณปิดฝาคุณก็เก็บทรัพย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิด
อืม
จริงๆทุกเคล็ดที่ท่านอาจารย์ให้ใช้เคล็ดน้ำเต้า
ฝาไว้ ครับ
จะต้องเปิดฝา
ใช่
อืม
ใช่นะฮะอันนี้ก็นำมาฝากกันก็เผื่อบางท่านอาจจะ เพิ่งมาติดตามเรียนอย่างจริงๆจังๆ
ใช่
เออ
เพราะก่อนหน้ามันติดภาวะโควิดไปมันก็จะลืมในเรื่องของการวางเคล็ดประจำบ้านแล้ว
ค่ะ
เออ
ตอนนี้เราก็กลับมาทบทวนกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ สามารถวางได้ทุกทิศนะ
วันก่อนไม่รู้สึกถามกันคุณ
ครับ
ว่า
แตงเปิดไม่ออก คือเขาดึง
<laughs> มันต้องหมุน
มันต้องหมุนมันเป็น
มันเป็นเกลียวพี่
มันเป็น
เกลียว
มันเป็นเกลียวพี่โอเคค่ะออกแล้วค่ะ
เกลียวต้องหมุนออกต้องหมุนออกต้องหมุนออก
ค่ะ
ครับ
โอเค
งั้นมาปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าค่ะ
ความโชคร้ายความผิดหวังและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคือเครื่องวัดและตรวจสอบความเข้มแข็งแห่งจิตใจของตัวเรา
ครับ
จริงนะ ไม่มีใครที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ perfect สมบูรณ์ไม่มีเรื่องร้าย
ไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องคิดมีทั้งความสุขความทุกข์เข้ามาผสมปนเปกันหมด
กระทบเข้ามาเลย คือเอาจริงๆนะมองขนาดพระพุทธองค์
อืม
ยังต้องประสบ
ยังมีความทุกข์ใจเลย
เรื่อง ถูกต้อง
จะต้องออกบวช
เนี่ยก็ต้องผ่านเรื่องเหล่านี้ไปถึงจะประสบความสำเร็จได้
ใช่
เหมือนกับเรียนฮวงจุ้ยเลยค่ะลุง ก็ต้องเจออุปสรรคบ้างตอนแรกอาจจะทำไม่สำเร็จมันจะมี
ใช่ อาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวไม่เห็นด้วย หรือแบบ
หลากหลาย
แบบไม่ปัจจัยไม่พร้อมหรืออะไรแล้วแต่ทุกคนมีปัญหาหมด
อืม
ฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะจัดการแก้ไขปัญหายังไงแ
อืมใช่
อืม
ต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการจัดการนั้นต้องใช้สติ
ค่ะ
นิดหนึ่งนะครับ
ก็
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งก็ลงมือทำ
ใช่
ลองเริ่มลงมือทำลองทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงดูมันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตคุณได้เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะพบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ